สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของข่าวข้นคนเนชั่นค่ำคืนนี้นะฮะความจริงเราจะเจอกันเมื่อสักครู่นี้แหละฮะสัก
ครับผม
3-4 นาทีก่อนหน้านี้
ถูกต้อง
ครับ
แต่มันมีระบบไฟฟ้าขัดข้องเล็กน้อย
ครับ
นะฮะก็เลย
ช่างกล้องตะโกนกันใหญ่ฟิวขาดฟิวขาดผมไม่ได้ขาดอะไรสายยังอยู่นะ
ใช่ ฟิวขาดสำนึก
ผมยังอยู่นะ เอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้น
ผมก็เตรียมวิ่งเลย ใช่ไหม
กลัวไฟไหม้
ใช่ ก็เตรียมวิ่งออกไปข้างนอกถามว่าเฮ้ยมันมีวันนี้มีใครมาฉีดยุงฉีดแมลงสาบอะไรหรือเปล่า
เอ้ย ถ้าเกิดฉีดยุงทีผมกลับบ้านเลย ผมกลับบ้านจริงๆอะ
เพราะว่าไฟไหม้อาคาร ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
ครับ
ครับ
SCB นะฮะวันนี้ก็เพ่งเล็งไปที่พนักงานฉีดยุงนะครับ4คนด้วยกันนะครับซึ่งก็ มีพนักงานฉีดยุงไปฉีดยุงจริงๆด้วย
ใช่ฮะ
นะครับก็เป็น4ปากใน45ปากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งวันนี้ไปตั้งศูนย์นะฮะส่วนหน้าอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เพื่อเรียกสอบพยานทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นประจักษ์พยานแล้วก็เรียกพนักงานที่อยู่ในวันเกิดเหตุด้วยนะครับพนักงาน4คนนี้น่าสนใจมากตามรายงานข่าวบอกว่าตำรวจก็พุ่งเป้ามาพอสมควรนะครับเป็นพนักงานกำจัดยุงแห่งหนึ่งอยู่ในย่านลาดพร้าว นะครับหลังจาก ในกล้องวงจรปิดของทาง อาคาร พบนะฮะว่าพนักงาน4คนนี้เข้าไปในบริเวณจุดต้นเพลิงชั้น 10 ครับ
ครับ
ก่อนเกิดเพลิงไหม้ไม่นานนะครับซึ่งผลการสอบปากคำเบื้องต้นพนักงานบริษัทกำจัดยุงกลุ่มนี้ยอมรับว่าใช้เครื่องพ่นควันเพื่อกำจัดยุงโดยส่วนผสมของสารพ่นฉีดกำจัดยุงอาจมีส่วนผสมของน้ำมัน
อืม
จนอาจกลายเป็นต้นเหตุทำให้เกิดประกายไฟ
ครับ
ลุกไหม้ไปติดกระดาษเอกสารที่กองอยู่ในบริเวณชั้นที่เกิดเหตุหรือเปล่านะครับตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดแล้วก็ตรวจยึดอุปกรณ์ในการฉีดยุงที่ใช้ในวันเกิดเหตุทั้งหมดมาตรวจสอบด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วก็มี พนักงานนะฮะของมีเจ้าหน้าที่ ของทางธนาคารนะครับ
ครับ
เป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ที่ดูแลซอฟต์แวร์ในจุดเกิดเหตุนะครับก็มีพนักงานสัก 20 กว่าคนพร้อมเครื่องมือเข้ามากู้ข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ด้านหลังห้องที่เกิดเหตุด้วยนะครับนี่นะฮะก็สอดคล้องกับรายงานว่า ห้องที่เกิดเหตุนี้เป็นห้องเก็บเอกสารด้านอสังหาริมทรัพย์
ครับ
เพื่อรอสแกนเข้าระบบคอมพิวเตอร์เพื่อสะดวกในการจัดเก็บ
อืม
ก่อนจะนำเอกสารไปทำลายทิ้งนะฮะ
ครับ
ซึ่งเอกสารส่วนใหญ่เสร็จสิ้นกระบวนการทำธุรกรรมแล้วก็มีจำนวนมากก็ต้องใช้พนักงานสแกนเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งจะมีพนักงานหลายคนทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเสาร์อาทิตย์หยุด ก็คือวันที่เกิดเหตุวันเสาร์เนี่ยยังไงก็ไม่มีคนทำงาน
ครับ
นะและแต่ว่าภายในก็จะมีโต๊ะทำงานของพนักงานที่จะเตรียมเอกสารบ้างอาจจะมีการใช้ไฟฟ้าที่ปลั๊กไฟตามพื้นชาร์จอุปกรณ์สื่อสารคอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้หรือเปล่า
ครับ
นี่นะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็น สองกลุ่มบุคคลที่ทางตำรวจก็ดูอยู่นะครับ
ครับ
นี่
นะฮะเรื่องของการฉีดยุงเนี่ยนะความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีข้อสันนิษฐานนะครับของทาง ประธานคณะกรรมการสาขาวิศวกรรมความปลอดภัยของวสท.วสท.ก็คือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ คุณบุษกรแสนสุขก็มีการวิเคราะห์ ถึงแนวโน้ม ของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ
นี่นะฮะท่านนี้นะฮะ
ข้อมูลก็คือว่ามีการเข้าไปฉีดยุงนะคะซึ่งในการฉีดยุงเนี่ย มันก็จะรบกวนพวกอุปกรณ์ตรวจจับควันที่เราเห็นที่เรามองเห็นนะคะก็คือว่ามันมีควันมีไอละอองอะไรต่างๆเกิดขึ้นมันก็จะทำให้เกิดการรบกวนอุปกรณ์ตรวจจับอัตโนมัติเป็นไปได้ไหมว่าระบบนี้ในขณะนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใช้งานหรือมันใช้งานแต่มันอาจจะทำการที่ว่ามันมีระบบ เขาเรียกว่า false alarm ก็คือแจ้งเตือนไปเป็นจำนวนมากนะคะแล้วอาคารก็อาจจะมองว่า ยังไม่ใช่การเกิดเหตุจริงจะมีการป้องกันการแพร่กระจายควันไฟก็คือไม่ให้มันลามไม่ให้มันไหลเข้าไปในช่องบันไดหนีไฟอาคารมีระบบอัดอากาศนะคะซึ่งระบบอัดอากาศมันก็จะมีพัดลมตัวหนึ่งทำหน้าที่ในการที่จะ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ต้องทำงานทันทีอัตโนมัติทันทีเลยนะคะก็จะเปิดเพื่อ อัดลมเข้าไปในปล่องบันไดหนีไฟสร้างความดันนะคะภายในปล่องบันไดหนีไฟให้สูงกว่าในอาคาร ควันก็จะไม่ไหลเข้าไปได้นะคะซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเราเจอว่ามีควันไหลเข้าไปในบันไดหนีไฟได้เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะก็คือควันเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วทีมดับเพลิงทุกคนที่เข้านะคะเข้าอาคารเนี่ยต้องมีชุดที่เขาเรียกว่า SCBA ก็คือชุดอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ช่วยหายใจก็คือมีถังอากาศนะคะต้องใส่เข้าไปในพื้นที่ซึ่งตามมาตรฐานพวกถังอากาศเนี่ยถ้าเกิดอัดแรงดันเต็มถังนะคะมันก็จะอยู่ได้ประมาณสัก40นาทีนะคะแต่จากข้อสังเกตนะคะเท่าที่ฟังข้อมูลนะคะทีมดับเพลิงขึ้นเข้าไปเนี่ยต้องรีบลงมาเข้าไปแล้วก็รีบลงมา ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานแล้วก็ ทำให้ทำงานไม่สำเร็จในการที่จะเข้าไปทุบทำลายหรือเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุปกติสำนักงานก็จะไม่มีการเก็บ พวกกระดาษวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงจำนวนมากแต่ในวันที่ในวันที่เกิดเหตุที่เห็นน่ะก็คือว่ามีกองพวกวัสดุนะคะมีกองกระดาษซึ่งเป็นไฟโหลดต้องบอกว่านี่เป็นไฟโหลดที่จำนวนมากอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่เขาเรียกว่าปริมาณเชื้อเพลิงเนี่ยมันเกินสมรรถนะ ของอุปกรณ์เรา เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงการใช้งานอาคารต่างๆนะคะจากที่เคยเป็นสำนักงานเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของจากที่เป็นพื้นที่ทั่วไปแล้วเปลี่ยนมาเป็นห้องเก็บสารไวไฟระบบอาคารทุกอย่างจะต้องปรับปรุงให้มันสอดคล้องนะคะกับความเสี่ยงของอาคาร
นี่นะฮะข้อสุดท้ายนี่ค่อนข้างชัดนะครับว่าคือพอห้องนี้หรือว่าอาคารหลังนี้เนี่ยนะฮะเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะมีการเก็บเอกสารเป็นจำนวนมากนะครับก็จำเป็นต้องมีการปรับปรุงระบบการป้องกันเพลิงไหม้ให้สอดคล้องกับการใช้งานของอาคารณขณะนั้นด้วย
ครับ
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
เออ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
เหมือนกับว่าที่ชั้นนี้ฟลอร์นี้เนี่ยมีเก็บเอกสารเยอะจน
ครับ
สภาพของการ จะระงับเพลิงเนี่ยมันไม่ได้ตามที่ออกแบบมา
อืม ครับ
ใช่
ใช่ไหมถ้าเกิดเก็บของเยอะขนาดนี้เอกสารเยอะขนาดนี้ต้องคล้ายๆต้องมาซ้อมใหม่
ใช่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษที่รองรับแบบเชื้อเพลิงที่เยอะมากอย่างเช่นในโรงพิมพ์ที่เขามีกระดาษเยอะๆเขาก็ต้องมีระบบ
นะ ใช่
ที่ดับเพลิงที่แตกต่างกันเพราะว่าเขามีเชื้อเพลิงที่เป็นกระดาษเยอะ
เพราะคุณบุษกรบอกนะว่าปกติอาคารสมัยใหม่อย่าง SCB Park เนี่ยนะฮะก็จะมีระบบอัดอากาศเข้าไปที่ปล่องบันไดหนีไฟ
ครับ อ่า
นะฮะคือถ้าเกิดเพลิงไหม้เนี่ยใครที่เข้าไปทางประตูหนีไฟลงไปทางบันไดหนีไฟแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยคุณบุษกรบอกจะอยู่ได้ประมาณ 40-50 นาทีแต่นี่ทำไมออกมาหายใจได้เพียง
อืม
10-15 นาทีเท่านั้น
ใช่
เออ
นะฮะแสดงว่า มันมีความผิดปกติของระบบแล้ว
ใช่เพราะปกติเนี่ยพอมันมีความดันอัดเข้ามาในปล่องครับเวลาที่คนหนีไฟลงมาเนี่ย
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไอความดันที่มันอัดลงมามันก็จะดันนะครับให้ควันที่มันไหลออกมาทางบันไดหนีไฟเนี่ยไหลกลับเข้าไปในห้องเดิมคนที่วิ่งลงไปแล้วใช้บันไดหนีไฟก็จะได้ปลอดภัยแต่ว่าเคสนี้คดีนี้ครั้งนี้เนี่ยกลับพบว่ามีควันพอมีควันขึ้นมาตลอดทั้งเนี่ยบันไดหนีไฟทั้งหมดเลยคนก็เลยบอกว่าสงสัยระบบที่ใช้อัดความดันอากาศในปล่องเนี่ยเริ่มไม่ปกติละ
เออ
เริ่มไม่ปกติละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทางคุณบุษกรมองแล้วก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ก็เพราะเวลาที่คุณผู้ชมเห็นครับเครื่องที่เขาใช้ฉีดยุงเนี่ยควันมันจะเยอะมหาศาลมากและทีนี้ครับพอควันเหล่านี้เนี่ยมันไปโดนไอตัวเครื่องจับควันเนี่ย มันก็ร้องแล้วมันก็ส่งสัญญาณไปที่ส่วนกลางและทีนี้มันก็ส่งแล้วมันก็ส่งเยอะมากเพราะมันผ่านไปทุกๆห้อง ทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ส่วนกลางไม่ได้สนใจว่า ว่าไอ้สัญญาณที่ส่งมาเป็นสัญญาณไฟจริงหรือว่าเป็นควันจากเครื่องฉีดยุงกันแน่
อืม
นี่นะก็คุณบุษกรก็วันนี้แถลงเป็นข้อๆเลยนะข้อแรกก็คือเรื่องของฉีดยุงเลยแหละ
ครับ ครับ
ครับ
นะครับว่าละอองสารเคมีไปรบกวนให้ระบบตรวจจับควันเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติ
ครับ
มันมีอะไรที่มันเบี่ยงเบนไปหรือไม่นะฮะลักษณะของเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเป็นควันดำเต็มพื้นที่ภายในห้องเก็บเอกสารจำนวนมากมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องมีเชื้อเพลิงจำนวนมากที่ก่อให้เกิดควันดำแบบนี้
ครับ
ข้อ 3 ระบบป้องกันเพลิงไหม้ในอาคารสูงตามมาตรฐานควบคุมควันไฟในบันไดหนีไฟและโถงลิฟต์ดับเพลิงซึ่งอาคารที่มีการป้องกันอย่างดีจะเป็นระบบอัดอากาศเข้าไปปล่องบันไดหนีไฟด้วยพัดลมที่ติดตั้งบนดาดฟ้าเมื่อเกิดเพลิงไหม้พัดลมตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติป้องกันควันไม่ให้เข้าสู่ปล่องบันไดหนีไฟเพื่อการอพยพนะฮะข้อ
ครับ
4 ระบบล็อกประตูอัตโนมัติตามมาตรฐานระบบนี้จะต้องตัดการทำงานเมื่อเกิดเพลิงไหม้จึงต้องตรวจสอบว่าในวันเกิดเหตุระบบนี้มีการเชื่อมต่อการทำงานกับระบบของการแจ้งเหตุเพลิงไหม้หรือไม่นะครับข้อ 5 เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอาคารต้องสามารถระงับเหตุเพลิงไหม้ขั้นต้นด้วยการฉีดน้ำดับเพลิงได้โดยต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลครบถ้วนข้อ 6 อาคารมีการเปลี่ยนแปลงการใช้งานอาคารหรือไม่เนื่องจากพบว่ามีการใช้พื้นที่เก็บเอกสารจำนวนมากนะฮะ ซึ่ง จึงเกิดคำถามว่ามีการปรับปรุงระบบป้องกันเพลิงไหม้สอดคล้องกับการใช้งานของอาคารหรือเปล่า
อืม
ทางคณะกรรมการวิศวกรรมสถานก็เตรียมลงพื้นที่อาคารนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อตรวจสอบความชัดเจนของสาเหตุรวมทั้งความมั่นคงของอาคารด้วยนะฮะ
ครับ อืม
นี่ฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะคนที่ออกแบบอาคารก็ไปดูนะฮะคนที่ออกแบบอาคารวันนี้ก็มีการคือคนที่ออกแบบแล้วก็สร้างเลย
ครับ
ครับ
นะฮะก็คือทางด้านของดร.การุณจันทรางสุขนะครับก็เข้าตรวจสอบอาคารตามจุดต่างๆตั้งแต่ชั้น 9 ชั้น 10 ชั้น 11 และบริเวณรอบข้างในเบื้องต้นก็พบว่าไม่มีผลกระทบกับโครงสร้างของตัวอาคารตัวอาคารไม่ได้รับความเสียหายร้ายแรงแต่อย่างใดแล้วก็ทำหนังสือชี้แจงส่งไปทางสำนักงานเขตจตุจักร ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 8 เพื่อรายงานให้ทราบแล้วนะครับ
ครับ
และวันนี้ทางด้านของรองผู้อำนวยการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์คุณอาทิตย์นันทวิทยาก็แถลงข่าวด้วยนะฮะลองฟังเสียงของรองผู้อำนวยการดูนะครับ
ครับ
เชิญครับ
วันจากนี้ไปเนี่ยผมเรียนชี้แจงว่าผมไม่ยืนยันแต่ในเรื่องว่าหนึ่งการเกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไร เรื่องนี้เป็นเหตุเดียวกันหรือเปล่าไม่ผมไม่ยืนยัน ผมยืนยันเรื่องเดียวคือเอกสารที่อยู่ในชั้น 10A นะครับเป็นเอกสารที่ไม่ใช่เอกสารทาง สัญญาหรือ legal ของเงินกู้ซื้อบ้าน ที่เขาเอาไปถ่ายสแกนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารที่สจล.ขอมา อันนั้นคือสิ่งที่ผมยืนยัน การเบิกถอนแล้วก็ฝากเงินของลูกค้านะครับ เป็นไปตามปกตินะครับเราเองเนี่ย ก็ตั้งแต่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ว่าจะมีการเบิกถอนอะไรต่างๆก็เราก็ได้ขอให้ทางหน่วยงานสาขาทั้งหมดเนี่ยรายงานถ้ามียอดผิดปกติถ้ามีจำนวนการมาถอนอย่างผิดปกติเนี่ยก็ขอให้รายงาน War Room ซึ่งเรามี War Room อยู่ในตึกนี้นะครับเราจะต้องมีข้อมูลแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าในรายละเอียดต่างๆเนี่ยทั้งตำรวจก็ คงก็กำลังดำเนินการสอบสวนรายละเอียดอยู่ ทางธนาคารไทยพาณิชย์เอง ก็ไม่ใช่นิ่งนอนใจเพราะนี่เรื่องนี้มันเกิดในทรัพย์สินของตัวเราเองมันเกิดในหน่วยงาน ในตัวสำนักงานใหญ่เราเองเราอยากจะรับรู้รับทราบว่า มันมีเกิดอะไรขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี่แหละฮะนี่ก็แถลงให้ทราบนะฮะซึ่งก็จะดูแลเรื่องของครอบครัวของคุณเดชาด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็มี การแถลงแล้วก็มอบเงินสดนะฮะให้แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเบื้องต้น 200,000 บาทนะครับ
อืม
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งความจริงในช่วง2วันหลังจากเกิดเหตุก็ย้ำกันหลายครั้งว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีสจล.
ใช่ครับ
หรือว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับ
พูดกันแบบคือแทบจะเป็นสูตรสำเร็จเลยว่าถ้าเกิดให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เสร็จจะต้องตบท้ายแบบนี้
ครับจริงๆเมื่อวานพอทางคุณวิทิตพูดคำแรกก็พูดคำนี้เลย
ใช่ฮะ
บอกว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับสจล.เป็นคำตอบแรกเลยที่ออกมาพูดเลยนะแล้วก็นี่วันนี้คุณอาทิตย์ก็พูดซ้ำ
ต้องพูดนะฮะ
ว่า <laughs> เป็นไฟบังคับ
เป็นไฟบังคับเลยนะฮะ ต้องพูดนะฮะ วันนี้ทางตำรวจนะฮะกองพิสูจน์หลักฐานท่านพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับก็พูดถึง
ครับ
เรื่องนี้นะครับว่าห้องที่เกิดเหตุนั้นมันมีขนาด10 คูณ 15 เมตรเป็นพื้นที่กองเอกสารสัญญาเงินกู้ที่มีการอนุมัติไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ไฟ ลุกลามไปยังชั้น 11 เล็กน้อย แม้การตรวจสอบการลุกลามของเพลิงไหม้เบื้องต้นจะไม่พบอะไรที่ผิดปกติไม่พบสารเร่งหรือน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดๆทิ้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นการวางเพลิงความประมาทของบุคคลที่อยู่ในห้องก่อนเกิดเหตุนะครับ
ครับ
กองพิสูจน์หลักฐานก็ต้องตรวจสอบการเข้าออกอาคารรวมทั้งห้องที่เกิดเพลิงไหม้เบื้องต้นภาพจากกล้อง วงจรปิดก็พบพนักงานฉีดยุงที่เรารายงานให้ทราบไปนะครับ
อืม
วันแรกเลยท่าน ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานท่านธวัชชัยก็บอกนะครับว่าคือเบื้องต้นให้สัมภาษณ์คร่าวๆ
ครับ
ว่าดูแล้ว ไม่น่าจะวางเพลิง
อืม
เพราะว่าสังเกตเพลิงลุกเนี่ยถ้าเป็นวางเพลิงจะต้องลุกโหมอย่างรุนแรง
ครับ
เออ
รวดเร็ว
เออ
แต่นี่คล้ายๆกับค่อยๆลุกค่อยๆไหม้
เออเออ
นะไม่น่าจะวางเพลิงแต่ว่าท่านก็ยังบอกนะว่าไม่ได้ตัดประเด็นทิ้งเลยนะฮะ
ครับ
นี่แหละครับ
แบบนี้แสดงว่าถ้าเกิดต่อไปนี้มีการฉีดยุงเนี่ยต้องมีคนเฝ้าเลย นั่งเฝ้าแล้วดมยุงไปด้วย
ฉีดยุงมันจะ นี่เลย
<laughs> ผมก็สงสัยเหมือนกันเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าฉีดยุงเนี่ยนะฮะ
เออ
ฉีดยุงในวันที่เป็นวันหยุดไม่มีการใช้กระแสไฟฟ้า
ใช่
ใช่ไหมฮะมัน
สามทุ่มครึ่งด้วย
ไอสารเคมีมันมีส่วนผสมของน้ำมันอะไรก็เถอะแต่แบบ หรืออย่างที่เขาบอกว่ามันมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหม20 กว่าคนอยู่ที่ชั้นนี้ก็คอยสแกนข้อมูลอะไรต่างๆอาจจะมีการเสียบชาร์จมือถืออะไรมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
แล้วเขาบอกวันเกิดเหตุไม่มีพนักงานอยู่เลยนะบอกไม่มีเลย
นั่นน่ะสิไม่มี การทำงานวันหยุดเนี่ย
ไม่มีการทำงานวันหยุดใช่มีแต่เนี่ยที่เขาบอกว่าเจอฉีดยุงเนี่ย เขาก็ฉีดบ้านผมหลายครั้งนะเวลามีเรื่องยุงลายเนี่ยผมเริ่มห่วงแล้ว
หรือว่าเอาอีกแล้วก็แบบไม่รู้นะก็แบบสูบบุหรี่
โอ้
หรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อสูบไปแล้วก็ฉีดไป
เราก็ไม่รู้ไงฮะอันนี้เราไม่รู้นะ
เออ
ครับ
ครับ